สวัสดีครับ boy bk นะครับ วันนี้ผมจะส่งการบ้านนะครับ Glock 18 4 ตัวคัน เพิ่งมาสังเกตมันเลื่อนถอย ตัวคันลังสปริง hammer คือสปริงลัง นกสับ ตัว เรียกว่าแป้น ลังสปริงนกสับ หัก นะครับ ก็ไม่มีขายหรอกครับผมก็ใน spare part นะมันไม่มีตัวนี้ขายนอกจากหาพวกล้มปืน แต่ก็วัสดุเดิมเดี๋ยวก็หักอีกนะครับเพราะมันเป็นก๊อก18รัวได้ ทีนี้ ก็จะมีแม็กตัวหนึ่งที่ซ่อม ตัวนี้ไป นี่ขึ้นสุดละขึ้นสุดแล้วก็ ลูกก็ ลูกก็เฟดได้โฟ ลื่นนะ คือ ไม่มาติดอยู่ตรงรอยต่อ นะครับ <coughs> อันนี้แม็กที่1แม็กที่2เพจรั่วนะครับ เรารับประกันถาวรนะครับเพจนี่ ไม่มีรั่วอีกแล้วนะครับหลังจากซีลเพจเข้าไปก็จะไม่รั่วอีกแล้ว แล้วก็ มารีวิวให้ลูกค้าดูหน่อย กระป๋อง ไหนวะเอากระป๋องนี้ อัดแนวดิ่งนะ ประมาณ10วิอย่างเงี้ย มันก็ จะเข้าเต็มหมดละเต็มละ นี่แก๊สเต็ม อันนี้ยังไม่ได้อัดแก๊ส <coughs> ใส่ลูกไปประมาณ10กว่านัดนะครับ ก็ จะลองทั้ง2แม็กให้ดูนะครับ ก็10กว่านัดพอ นะ เดี๋ยวเราลอง เห็นไหมครับยิงได้ละ ของเดิมมันสับ ก็เงียบนะครับเจ้าของรู้ดี ก็แม็กที่1นะครับ 12 นัด ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ แม็กที่2ปรับเป็นออโต้หน่อย ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ไฟดูทิ้งดิ สไลด์ค้างนะครับ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ ทำคลิปไว้หน่อย วันนี้ก็มีกลับมา เพราะว่าถ้าไม่ถ่ายคลิปอันไหนนะเป็นทุกทีเลยคือพอลูกค้ากลับไป ตอนอยู่กับเรามันจะเป็นอย่างนี้ พอลูกค้าเอาไปเล่นปุ๊บแล้วมันชอบ ไม่เหมือนไม่ปกติ แต่ถ้าเราถ่ายคลิปไว้ คือยังไงเนี่ยก็ส่งกลับมานะครับ ผมก็แก้ไขให้นะ สำหรับ คนอย่างกระบอกเนี้ยถ้าตรงนี้ปกติแล้วลูกค้าเอากลับไป แล้วผิดปกติ ยิงไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ กลับมาเราก็แก้ไขให้นะครับไม่คิดอะไรนะครับแต่ เวลาทำอย่างเงี้ย มันมักจะผ่านมักจะโอเคนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ส่งการบ้านปืนก๊อก 18C ขอบคุณที่รับชมรับฟัง boy bk 0815570256 เดี๋ยวยังไงผม จะ วาง ไว้ใต้คลิปนะครับที่อยู่ติดต่อบางทีอยู่ใน YouTube เนี่ย บางคนก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อที่ไหนซึ่งจริงๆมันก็มีนะ มันก็อยู่ถ้ากดเข้าไปดูในช่องของผมเนี่ยมันก็จะเขียนไว้แต่ผมวางไว้ใต้คลิปเลยดีกว่าใต้คลิปนะครับไม่ใช่ในคลิปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ